กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสู้ผู้สุคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางยุโรปและทั่วโลก มื้อนี้คุณแม่แม่ลีสาวอีสานกินแซ่บสิมาชวนพี่ชวนน้องกินอ่อมหมูใส่ผักชีลาวเผ็ดๆแซ่บๆนัวๆจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็มีข้าวเหนียวกล่องบักใหญ่คือเก่าละจ้าพี่น้องจ้ากระติบมาใหญ่บักใหญ่คือเก่า จังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ลีในเด้อจ้าเด้อ ชอบ ก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะคะรักนะทุกคนก่อนกินก็ขออาราธนาพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ดลบันดาลให้เพื่อนๆทุกๆท่านพร้อมครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆเจริญในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งมวลปลอดภัยจากโรคโควิด -19 อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อรวยๆเฮงๆจ้ะ ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยอย่างสูงจ้ะแต่งตัวไม่สุภาพพูดไม่สุภาพกินไม่สุภาพสิ่งแวดล้อมเสียงดังรบกวนสิ่งแวดล้อมไม่สวยงามไม่เหมาะสมกับกราบขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ Good morning, good afternoon, good evening, my dear friend, everyone, everywhere. Today, Marry eat spicy curry or pork. So yummy, yummy, wanna join with me, my dear friend. Thank you for watching my video. Thank you for your comments. Thank you for your support me. Have a nice day. Have a great day. Have a wonderful day. Love you all, my dear friend. And I have the sticky rice today too. Yeah. กินเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> หิวข้าวแล้วเด้อ อ่อมหมูเผ็ดๆเลยจ้ะพี่น้องอ่อมลาว อ่อมหมูใส่ผักชีลาว หอมๆเลยจ้ะ ข้าวเหนียว <laughs> เผ็ด <laughs> ใส่พริกหลายขนาด ข้าวเหนียวร้อนๆ <coughs> กินผักเยอะๆ มาเด้อจ้ะเด้อ อ่อมหมูเผ็ดๆแซ่บๆนัวๆเลยจ้ะ <coughs> กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ <coughs> กินคือบ่ค่อยคุย <laughs> เผ็ด เผ็ดแต่แซ่บ อิ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มื้อนี้ก็กินได้ซ้ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะเอาพอแซ่บๆ <laughs> เอาหมูใส่ผักชีลาวพี่น้องจ๋ากับข้าวเหนียว มื้อไปเกือบครึ่งนึงแน่นเลย <laughs> เอาวันละนิดเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อถ้ากินบ่หมด อิ่มจริงๆนะพี่น้องจ๋า <laughs> แซ่บอีหลีลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ เอาหมูใส่ผักชีลาว แซ่บ <laughs> รักนะทุกคน Thank you my dear friend. Thank you for watching my video. Thank you for your comments. Thank you for your support me. Have a nice day. Have a great day. Have a wonderful day. Love you all my dear friend. See you next video soon. Thank you so much. ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยอย่างสูงจ้า ก่อนไปก็ขอราธนาพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกดลบันดาลให้เพื่อนๆทุกๆท่านพร้อมครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญ รวยๆเฮงๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนจ้ะรักนะทุกคนสู้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ